สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League เจาะแท็กติกโดยอ้ำฟุตบอลจีเนียส เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
คือนี่คือคลาสมากนะครับรูปนี้ผมแบบผม save แล้วผมชอบที่สุดเลยในเกมนะ คุณอาจจะชอบหลายลูกมากเลยนะ โดยเฉพาะลูกแรกที่แบบว่าปรัชญาเป๊ป100%เลยนะครับนะบอลถูกส่งเข้าที่พื้นที่ที่ดีที่สุด คนที่นักเตะทุกคนทำหน้าที่ตัวเองก็คือประจำตำแหน่งที่เอาไว้ให้ดีที่สุดนะแล้วเดี๋ยวบอลมันมาถึงคุณเอง ลูกนี้นะมันแสดงออกให้เห็นถึงปรัชญาของเป๊ปบนสนามที่อยู่ในสมองของนักเตะ playmaker หรือจอมทัพของทีมอย่างเดอบรอยน์นะครับเขามีทางเลือกมี option 4 ทาง ยากกว่าของโฟเดนสถานการณ์เนี่ยยากกว่าของโฟเดนเยอะ เพราะโฟเดนสถานการณ์หน้ากรอบเขตโทษเนี่ยมันคือสถานการณ์ที่ต้องคิดถึงพื้นที่ที่ดีที่สุดให้คนยิงถูกป่ะแล้วมันมีเพื่อนที่คุณก็เห็นแล้วแหละว่าเดอบรอยไปแล้วหรือว่ามีกุนโดกันมาด้านข้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโฟเดนยังเลือกยิงถูกไหมแต่เดอบรอยเนี่ยสถานการณ์ยากกว่า คุณลองนึกภาพตามว่าคุณไปยืนในระนาบเดียวกับเดอบรอยคุณจะรู้ไหมครับว่าตัวขวาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใครอ่ะชัวคอนเซโลหรือใครไม่รู้อ่ะเพื่อนคนนี้ว่างที่สุด space ที่อยู่ด้านหน้าเขาเยอะที่สุดมันไม่ได้เห็นง่ายนะครับแต่วิสัยทัศน์สายตาของทางเควินเดอบรอยนี่คือสุดยอดนะครับเนี่ยผมเอาตัวเองออกนะคุณจะได้เห็นภาพแบบรวมๆกว้างๆเนี่ยผมนั่งดูภาพเนี้ยเหมือนดูศิลปะ ได้เลยเว้ยคือผมชอบอะไรแบบนี้มากทำไมผมถึงชอบดูแมนซิตี้หลายครั้งมันเขาเล่นเหมือนเดิมนะครับแต่ผมได้เห็นการตัดสินใจแต่ละครั้งอ่ะมันเหมือนแบบมันสวยงามอ่ะเหมือนคุณก็รู้ว่าอาหารจานเนี้ยมันคือโซบะมันคือโอเด้งของญี่ปุ่นมันคือซูชิอะไรเงี้ยคุณก็เห็นหน้าตามันคุณก็รู้อ่ะใช่ไหมคุณก็รู้ครับมันก็แบบเนี้ยแล้วรสชาติก็น่าจะประมาณนี้แหละแต่ถ้ามันมาจากเชฟฝีมือดีมากๆแล้วเขาประณีตมาดีมากๆมันจะมีความลับซ่อนอยู่ในความธรรมดาของอาหารชิ้นนั้นน่ะนึกภาพออกใช่ไหมคือข้าวเขาอาจจะหมักมาพิเศษแล้วเป็นรสชาติที่คุณไม่รู้เขาใช้สูตรพิเศษที่มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรือว่าเขาอาจจะมีใส่แบบสูตรอะไรไว้ใต้ปลาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วพอคุณกินเข้าไปคุณถึงแบบคือแบบเสื้อผ้าระเบิดเหมือนแบบการ์ตูนอะไรวะหลายๆเรื่องการ์ตูนอาหารหลายๆเรื่องอะคือแบบโซมาแบบกินแล้วแบบผมมันฟินมากอะไรเงี้ยมันคือผมดูแบบเกมฟุตบอลเวลาผมเห็นแท็กติกอะไรแบบนี้หรือผมเห็นการเล่นการตัดสินใจที่ฉลาดแบบนี้นะผมจะรู้สึกฟินเหมือนได้ดู art จริงๆเว้ย ดูแบบภาพศิลปะคุณดูนะลูกนี้นะ4 option ที่เกิดขึ้นน่ะทันทีนะที่เดอบรอยได้บอลเขาอาจจะยกข้ามไปปีกซ้ายก็ได้นะครับยกแบบวางยาวตักยาวขึ้นไปแล้วให้ปีกวิ่งไล่ไปอ่ะเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดลูกนี้มันเป็นลูกช่วงท้ายๆที่มันมีตัวผู้เล่นสดๆตัวเด็กหรือว่าตัวบางผู้เล่นสำรองบางคนลงมาแล้วนะครับหรือว่าคุณเนี่ยจะเนี่ยเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในแดนหน้าทั้งหมดนะครับนะสองตำแหน่งเนี่ยนะทั้งกุนโดกันทั้งอีกคนเนี่ย อาร์วาเรสมั้งหรือใครไม่รู้นะเขา เรียกว่าอะไรเขาหาพื้นที่ให้คุณแล้วอ่ะเขายืนอยู่ในตำแหน่งที่คุณจ่ายไปให้เขาได้อยู่แล้วอ่ะมันไม่มีใครมาปิดอ่ะเข้าใจว่าคุณจ่าย vertical คุณจ่ายแนวดิ่งตรงๆขึ้นไปก็ได้โอ้ยผมลืมล่าอีกจุดหนึ่งว่ะต้องขออภัยคุณจ่ายออกด้านข้างใกล้ๆอ่ะเลือกทาง safe ทางง่ายนะมี2ทางด้วยจริงๆแล้วอ่ะ 2-3 ทางด้วยจริงๆแล้วอ่ะคือเดอบรอยสามารถที่จะเคาะให้โรดรีก็ได้คืนกลับหลังมาให้ทางโกเมสเซอร์คิโอโกเมสก็ได้ถูกไหมครับแล้วก็คุณจะจ่ายเข้ามาให้ดีอาร์อาจจะอันตรายหน่อยนะครับถ้าจะให้ปลอดภัยกว่าก็แทงเบิ้ล ข้ามมาอาคันยี่ก็ได้ซึ่งนั้นนี้เซนเตอร์ตัวใหม่ของซิตี้ลงตัวจริงนะครับซึ่งก็เล่นได้โอเคเลยนะแต่เขาเลือกตัวไกลสุดเลยครับเขาเลือกตัวไกลสุดที่พอผมก็ไม่เข้าใจหรอกตอนแรกแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะเพราะถ้าคุณดูทางด้านซ้ายมือเนี่ยคุณจะเห็นเรื่องหนึ่งครับที่มันแบบคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยแม่ง clutter clut มันแปลว่าหนาแน่น ยุ่งเหยิงวุ่นวายอารมณ์อย่างนั้นมันจะ clut หน่อยมันจะแบบแน่นๆหน่อยมันจะจอมทัพที่มีวิสัยทัศน์หรือ holding ที่เก่งๆมีวิสัยทัศน์ ทำหน้าที่ในการย้ายบอลนะครับจากจุดที่มันค่อนข้างหนาแน่นแออัดแล้วเปลี่ยนไปนะครับอยู่ในจุดที่มันโปร่งโล่งเนี่ยผมให้คุณดูคุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยโล่งเลยมันโล่งมากเลยครับมันแบบพอจ่ายไปเสร็จปุ๊บอ่ะมันเหมือนแบบหายใจเต็มปอดอะตรงนี้แม่งคือแบบอากาศบริสุทธิ์นะครับคือแบบเขาใหญ่ในบรรยากาศในเมืองบรรยากาศในเขาใหญ่อากาศดีๆอะไรแบบนี้อีกด้านหนึ่งนี่คือแบบกรุงเทพหนาแน่นแออัดอารมณ์อย่างนั้นอะนะครับแล้วเควินเดอบรอยน์นี่คือเป็นคนที่เลือกจ่ายเป็นคนที่เลือกจ่ายได้ฉลาดมากเลยนะเว้ยลูกนี้ผมถึงแบบผมบอกเนี่ยภาพนี้สำหรับผมนะคือ art ไม่ได้แปลว่า art ไม่ได้เพราะว่านักเตะแต่ละคนมันยืนกันสวยดีรูปร่างเหมือนม้าฮวงจุ้ยดีไม่เกี่ยวนะครับ art ที่หมายถึงว่าเขาเลือก play ได้ neat เนาะ neat คือประณีตเขาเลือก play เนี้ยได้ neat เนาะแล้วได้ประณีตเนาะแล้วก็เลือกได้ดีมากเลยเนาะแบบถ้าทั้งหมดผมลากลูกศรไปหาผู้เล่นทุกคนนะเดอบรอยน์จ่ายให้ได้ทุกคนครับผมเชื่อคุณภาพในการจ่ายบอลของเขาเขาจ่ายไปให้ได้ทุกคนครับคุณจะคืนหลังมามักง่ายเล่นง่ายขี้เกียจคิดมากก็แตะคืนมาโง่ๆก็ได้ครับแต่เพื่อนจะโดนบีบถูกไหมครับเพื่อนก็จะโดนกองหน้าคู่แข่งบีบมันมีใกล้แต่เขาเลือกที่จะดึงรอให้เพื่อนวิ่งขึ้นเห็นไหมให้เพื่อนวิ่งผ่านหน้าตัวเองไปให้เพื่อนตัวหน้าเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นไปสักระยะหนึ่งก่อนเพื่อที่จะแบบดูที่ว่าฉีกตัวออกไปได้ไหมหรือยังไงตรงไหน นิ่งพอเย็นพอสงบพอแล้วเลือกไปตัวที่ดีที่สุดเลยครับดีที่สุดในภาพคือต้องไปตัวนี้ตัวไกล แล้วเกมมันก็เปิดออกจนถึงหน้าปากประตูคู่แข่งครับแฟนบอลซิตี้นะผมบอกจริงนะเว้ยว่าคือผมพูดได้วันนี้เลยว่า พวกคุณแม่งโคตรโชคดีเลยเว้ยจริง
เว็บเดียวที่เรามั่นใจ @ufawisdom สมัครฟรี 100% ฝาก100รับ 200 คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ คืน 5% ยอดเสียทุกเดือนไม่มีเพดาน